พวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งศิษย์หลวงพ่อใหญ่ โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
จากเรื่องราวจินตนาการละครล้านนา สู่การตามหาอัญมณีประจำราชวงศ์แห่งเชียงรัตนคร ธรรมเนียมโบราณราชประเพณีในการหมายมั่นของฝ่ายหญิงที่ได้มอบให้กับฝ่ายชาย จุดเริ่มต้นของความรัก ความขัดแย้ง และประเพณีที่แตกต่างของทั้งคู่ จะเป็นเช่นไรนั้น กุญแจสำคัญที่จะไขปริศนานี้ได้ นั่นก็คือ ศิลามณี
โอ้ ละเนอ โอ้ ละเนอ เจ้าหญิง แสนฟัง เจ้านางธิดา คนงาม เย่อหยิ่งทุกยามเรื่องลือนามล้านนา โอ้ เจ้านาง ตามหาศิลามณี อุปสรรค มากมีแต่คนดีได้มา โอ้ ละเนอ โอ้ ละเนอ ศักดิ์ศรี ลูกผู้หญิง เจ้าติง ว่าอยู่ที่ไหน ชายอื่นรักใคร เจ้าลองใจ เพื่อศักดิ์ศรี โอ้ เจ้างาม ตามหา เอาความรัก มา ถึงจะปวดร้าวราสุดท้ายพาให้สมหวัง ตามหาศิลามณี ตามหาศิลามณี ตามหา ศิลามณี เจ้าปี้ ข้าเจ้าเดินทางมาไกลแสนไกล เพื่อมาตามหาศิลามณี ยายเจ้าปี้ทำจะอี้
นี่เจ้าคงเป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์จากเวียงเชียงรัฐสินะ ที่เขาล่ำลือกันหนักหนา ว่า สาวจากเวียงเชียงรัฐหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ที่คอย เอาของอันล้ำค่า ไปมั่นหมาย กับชายต่างเมือง
นี่ เจ้าปี้ เจ้าปี้ก็ฮู้ว่าศิลามณีคือหัวใจของชาวไทย
มีที่ไหนกันที่ผู้หญิงจะเอาของมั่นไปให้กับผู้ชาย คนเขาจะตราหน้ากันว่าเจ้าจะเป็นหญิงที่ใจง่าย และใจง่ายเจ้าชู้และหลายใจ
เจ้าปี้ ไผว่าน้องเจ้าชู้ ไผว่าน้องเจ้าชู้ เปิ้นบ่ฮู้ความจริง น้องเป็นแม่หญิงมีแต่เสียหาย บอกเคยมีแฟนควงแขนบ่ใจ ตีหันเป็นอายบ่ใจแฟนกัน คนขาวคนดำผมยาวผมสั้นเปิ้นแอนตึงนั้นอู้กันบ่ได้ว่าฮือเสียหายตัวน้องก็อายเจ้าบ้าน ไผว่าน้องเจ้าชู้ น้องชอบอู้บ่ได้ บ่ได้เสียหายอู้การอู้งาน อู้โทรศัพท์เปื้อนฝูงตึงนั้นมาใส่ความกันว่าอู้บ่ใจ บากคนหูจักส่งยิ้มทักทายบอกเคยใจง่ายเล่นหูเล่นตายังมานินทาขึ้นแล้วมันน่าน้อยใจ ปอใจปากนักมือไม้มันคันระวังสักวันจะโดนลูกคุยปอใจปากนักมือไม้มันคันระวังสักวันจะโดนการคอไอจะอู้แหมพอ ไผบ่ลองบ่หู เข้ามาดูหัวใจ ลองพอต่างไหน เต็มสองตา กำอู้มากมายว่าฮือน้องลายนาบ่แม่นเลยนะน้องฮักเดียวใจเดียว ถ้าแม่พอตา บ่มีไผเกี่ยวอยู่ตัวคนเดียวตึงแต่งตึงยองลองอูลองมองแล้วจะหันข้างใน ปอใจปากนักมือไม้มันคันระวังสักวันจะโดนลูกกุยปอใจปากนักมือไม้มันคันระวังสักวันจะโดนการคอไอจะอู้แหมกอ ไผบ่ลองมาโห เข้ามาดูหัวใจ ลองพอต่างไหนคือเต็มสองตา กำอู้มากมายว่าฮือน้องลายหน้าบ่แม่นเลยนะน้องฮักเดียวใจเดียว ถ้าแม่พอตา บ่มีไผเกี่ยวอยู่ตัวคนเดียวตึงแต่งตึงยองลองอูลองมองแล้วจะหันข้างใน
ศิลามณีพันธนาการแห่งคำมั่นสัญญา ศิลามณีคือบทพิสูจน์ระยะทางความรักและความหวงแหน ศิลามณีคือเครื่องมือทางพหุวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมที่แตกต่างในด้านชาติพันธุ์ ศิลามณี คือลมหายใจของชาวเชียงรัตนครเครื่องมือที่แปลเปลี่ยนความเกลียดชังให้กลายเป็นความรักความเสน่หาดั่งต้องมนตรา ศิลามณีคืออัญมณีอันล้ำค่าควรคู่ นครา
หยุดเวลาค่ะ ยี่สิบสาม นาที สี่สิบ วินาที สี่สิบสาม วินาทีนะคะกับโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลจากจังหวัดสระบุรีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญน้องๆนักแสดงนักดนตรีนักร้องพิธีกรนะคะบริเวณด้านหน้าเวทีเด็กๆอาจจะแบ่งเป็นสองแถวได้นะคะก็ น้องนักดนตรียืนซ้อนหลัง นักแสดงนักแสดงคุกเข่าลงก็ได้ค่ะลูกนั่งคุกเข่าใช่แล้วแล้วนักดนตรีก็ยืนซ้อนด้านหลังเลยค่ะลูกเพื่อเตรียมรอรับฟังคำคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านนะคะ
โอเค ขยับขึ้นขึ้นหน้าอีกนิดนึงนะครับเด็กๆเพราะว่า
เดี๋ยวพี่แม่บ้านจะไปเก็บกวาดนะคะอ่า
ทีมแรกดอกไม้ก็เต็มเวทีแล้วนะ
ใช่โปรยปลายมาอย่างสวยงามนะคะ
อ่าโอเคตอนนี้พร้อมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญคณะกรรมการท่านแรกนะครับ ด้านของการร้องกันก่อนเลยนะครับ นั่นอาจารย์เรืองยศครับ
Yes เดี๋ยวผมโอนไมค์ให้ครูเบิร์ต โอ้ไมค์มี delay นะเนี่ย เวลาพูดต้องใช้สมาธินิดนึง โอนสายให้กับครูเบิร์ตก่อนครับ คนหน้าตาดีที่สุด
อ๋อได้เลยครับครูเบิร์ตครับ
โอเคครับอ่านะครับ เริ่มต้นเลย ก็เรามาพัฒนากันนะ มาเรียนรู้พัฒนากันนะครับ ในจุดเริ่มแรกเลยเนี่ย ตอนแรกครูก็ เอ๊ะศิลามณีมันจะมาเข้าอะไรกับไผ่ว่าน้องเจ้าชู้เนาะ แต่ครั้นี้พอเข้าใจเรื่องราวแล้วโอเค ก็เข้าใจเชื่อมโยงได้ดีระหว่างเพลงแรกกับเพลงที่สองนะครับ ก็จุดจุดเด่นเลย จุดเริ่มต้นเลย เจ้าหญิงแสงฝางนะครับ ฟ้อนสวย บุคลิกดีมาก position ในการนั่งในการยืนในการอะไร สมกับเป็นเจ้าหญิงแสนฝาง อันนี้ชื่นชมน้องจุดเด่นมากเลยเนาะ acting อะไรดีมากเลยนะครับ คราวนี้ ในส่วนของเพลงแรกฟ้อนสวยทุกอย่างลงตัวดีมีมีมีระบำมีใด ๆ นะ คราวนี้ในช่วงแรกครูว่าโครงเรื่องมันยังไม่สุดอ่ะมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ออกมาบอกเล่าแล้วทำให้มันเข้าใจว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีชาติภพมีอะไรตรงเนี้ยขาดความแข็งแรงตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งนะครับคราวนี้พอมาเข้าเพลงเร็วเด็กๆต้องพัฒนาอีกเพราะว่าทักษะเพลงเร็วเนี่ยมันเห็นชัดเลยว่ายังไม่แน่นนะครับการย่ำเท้าการสะบัดข้อเท้าการชักเท้ากลับเนี่ยมันต้องมาจากต้นขามันไม่ได้มาจากปลายเท้านะลูก ไอ้ลายยังมีระเกะระกะอยู่นะทั้งคือคือได้ไหมได้แต่ขอได้อีกยังไม่พอถ้าแข่งขันนะลูกต้องเพิ่มทักษะการเต้นการอะไรให้พอให้มากขึ้นถ้าคู่ถ้าไม่แม่นอย่าใช้นะพอมันเลยดูเป็นหนักอ่ะมันดูไม่สบายอ่ะมันดูเวลายกยกอะไรมันดูอึดอัดไปหมดเลยถ้าเราเราจะใช้ท่าคู่เราต้องสตรองจริงๆเราต้องมั่นคงจริงๆมันถึงจะได้ดูดูแล้วเพลินตานะครับแล้วก็พอพอรวมทั้งหมดตั้งแต่กลับมาเกิดใหม่ใดๆอะไรแล้วเนี่ย มันก็เลยยังขาดจุดอะไรบางอย่างที่ที่เชื่อมโยงตรงเนี้ยนิดนึง แนวคิดดีอะไรดีแต่ขาดหัวใจสำคัญอะไรบางอย่างลงไปมากกว่าที่จะให้พิธีกรมาเกริ่นว่า ศิลามณีเป็นพหุวัฒนธรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยคนดูควรจะเก็ตตรงนี้ด้วยด้วยการแสดงและการเต้นมากกว่าที่จะมาสรุปให้แบบนี้นะครับ เป็นการแสดงที่ดีแต่ว่าขอเพิ่มขอได้อีกนะครับ ใด ๆ ก็ตามรอเปรียบเทียบเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบพระคุณนะคะ ท่านถัดไปนะคะ ท่านดรสุรพลนามเสนาค่ะเรียนเชิญค่ะ
เช็ค สวัสดีครับลูกๆโรงเรียนเสาไห้นะครับ เราเคยเจอกันหลายเวทีอยู่แล้วก็ทราบชื่อและกิตติศัพท์ของโรงเรียนนี้อยู่มากพอสมควร เป็นไปตามปกตินะครับของทุกๆวงที่จับสลากแล้วได้วงแรกก็เรารู้สึกว่าจะประวัติพรั่นพรึงอยู่ในใจว่าเอ๊ะซาวจะยังไม่เข้าที่อะไรหลายๆอย่างก็ยังจะไม่ลงตัว แต่โรงเรียนเสาไห้ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองออกมาแล้วได้สมบูรณ์สมกับชื่อชั้นและก็แชมป์หลายๆเวทีนะครับ จุดเด่นของวงดนตรีวงนี้นะครับ ที่ครูประทับใจและก็เห็นแล้วว่ามีดนตรีไทยโดยเฉพาะระนาดกับขลุ่ยเนี่ยได้นุ่มนวลชัดเจนมากๆเมื่อรวมเข้ากับวงดนตรีสากลแล้วกลมกลืนดีมากเลยในส่วนของ part ดนตรีครูที่ได้เรียบเรียงเสียงประสานออกมาแล้วแล้วก็ได้นักดนตรีชุดนี้ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ครบถ้วนสมบูรณ์สั้นยาวเบาดังไดนามิกชัดเจนครับภาพรวมของวงดนตรีอยู่ในระดับดีเยี่ยมสมกับชื่อแชมป์ครับนี่คือเพลงช้าพอมาเพลงเร็วนะครับจุดเด่นที่มองเห็นได้ชัดเจนเลยขอชมเชยมือกลองครับเป็นผู้รักษาจังหวะ timing ได้หนึบเหนียวแน่นแล้วก็นิ่งมากกับการให้ความเร็วกับสมาชิกในวงทั้งหมดทำให้สมาชิกในวงเล่นด้วยความสบายใจนะครับ part ดนตรีส่วนอื่นๆมีความพร้อมเพรียงสัดส่วนคมชัดดีแล้วนิดหนึ่งช่วงกลางที่เป็นช่วงโชว์ band part เครื่องเป่ายังไม่คมนักพัฒนากันอีกนิดหนึ่งนะครับต่อไปนะครับ กีตาร์โซโล่ครับขอชมเชย ชัดเจนนุ่มนวลพอเหมาะพอควร ใสแจ๋วชัดเจนดีมากครับในส่วนของดนตรีของครูครับเท่านี้ครับ
ขอบพระคุณนะคะ ท่านดรสุรพลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถัดไปค่ะเรียนเชิญอาจารย์เรืองยศนะคะ
เรืองยศครับ
สวัสดี สวัสดีครับเด็กๆเสาไห้ครับ นี่ เป็นแชมป์เก่าใช่ไหม วันนี้มาป้องกันแชมป์ ใครมาปีที่แล้วมั้ง นี่แชมป์ปีที่แล้วนี่ที่เดอะมอลล์ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับจากสายที่ท่านเรียก ครับ ก็ ดูภาพรวมสี่สิบคะแนนที่ครูเรืองยศมีให้เนี่ย ตอนนี้ภาคดนตรีอาจารย์ให้แบบเยอะมาก ภาคดนตรีนะ ภาค การแสดงศิลามณีก็ถือว่าได้อยู่แต่ว่าเพลงเร็วเนี่ย เพลงเร็วรู้สึกว่าดนตรีดนตรีเขาเขาแน่นแต่ นักร้องกับ แดนซ์ เหมือนไม่เหมือนไม่เข้าวง อันนี้ผมไม่มีความรู้ดูแบบดูแบบชาวบ้านนะอย่างนักนักเต้นเนี่ยครูเต้นไม่เป็นหรอกแต่ว่าดูดูรู้ว่าเอ๊ะทำไมวงเขา ส่วนมาปั๊บมาปั๊บมาหรือ แดนซ์ไม่รับนี่คือความรู้สึกส่วนตัวนะแต่อันนี้ไม่ได้ให้คะแนนแต่ว่า ครูเบิร์ตคงให้คะแนนตรงนั้น มาพูดถึงนักร้อง หลายเวทีอาจารย์จะดูเรื่องดนตรี แต่เวทีนี้ เขาให้ดูเรื่องนักร้องที่จริง อาจารย์ก็ร้องเพลงเป็นอยู่นะแต่ว่าอาจารย์ไม่ดังแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นคาราโอเกะ รับรองไม่ลงจากเวทีเหมือนกัน เวลาดูนักร้องเนี่ย เวลาอยู่ในห้องอัด อาจารย์จะควบคุมการร้องอาจารย์จะ ติวทีละประโยค ติวอารมณ์ทีละประโยคสำหรับนักร้องของวิมลเนี่ย เพลงช้าโอเคครูว่าก็เหมาะสมดีกับเพลง อะไรนะ ศิลามณี ศิลามณีนี่พอดี พอดี แต่ว่าตัวเพลงเนี่ย ตัวเพลงเอง เหมือนเหมือนมันเหมือนเหมือนจะเรียบ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ยังบวกอยู่คะแนนยังดีอยู่การควบคุมเสียงตัวเสียงน้ำเสียงแล้วก็บุคลิกที่เข้ากับเนื้อหาของเรื่องเราโอเค พอมาเพลงของไผว่าน้องเจ้าชูเนี่ยอันนี้ มันขาดไปเยอะ ขาดเรื่อง อารมณ์ที่มันจะต้อง จิกกับดนตรีจิกกับแดนเซอร์มันมันต้องแบบไปไปกับแดนเซอร์อันนี้ อารมณ์ของเพลง dynamic เพลงนี้หายไป ถ้า อาจารย์เรืองยศกำลังคลุมร้องนักร้องในห้องอัดอาจารย์จะบอกว่าเอาประโยคนี้ เอาอารมณ์แบบนี้ เมื่อกี้หนู อารมณ์ของหนูนี่คือมันลอยลอย dynamic เขาเรียกว่า dynamic มัน มันไม่ ไม่สู้กับวงอะนะครับแต่ว่าไม่ถึงขนาดกับเสียหายแต่ว่าอยากเห็นอยากเห็นว่า หนูสู้กับ วงดนตรีวงนี้ สู้สู้เข้าให้ได้เพราะว่าหนูคือแม่ทัพ หนูคือเป็นคนที่ต้อง ชาวบ้านเห็นเห็นหนูก่อนเห็นนักร้องก่อนนักดนตรีเล่นดีขนาดไหนเขาก็ไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ก็จะเห็นนักร้องก่อนฉะนั้นหนูต้องสู้กับวงให้ได้ นะครับ ทีนี้ ฝากไปถึงคุณครูที่ทุกคน ที่เราประชุมกันไว้นี่คือ เราสามารถ ร้องขอกับมิกเซอร์ได้ว่านักร้องของเราเสียงดังพอหรือยังดนตรีพวกเราดังพอหรือยังไปบอกไปบอกที่มิกเซอร์ ว่า อย่างเมื่อกี้ นักร้องเนี่ย เบากว่าวงดนตรีเยอะเลย คุณครูอันนี้ฝากคุณครูไป คุณครูผู้ ฝึก คุมคุมวงอ่ะ แต่ไม่ถึงกับขนาดเสียหายนะครับ ไม่ถึงกับขนาดเสียหายเพียงแต่ว่า ครูเรืองยศดูเรื่องเสียงร้องเนี่ย ก็อยากฟังเสียงร้องแบบชัดๆเพราะทั้งหมดเนี่ยมีตั้ง น้ำเสียงยี่สิบคะแนน อักขระ ยี่สิบคะแนน อารมณ์บุคลิกภาพยี่สิบคะแนนแล้วก็ภาพรวมของวงสี่สิบ ในหกสิบคะแนนเนี่ย เสียงร้องต้องให้ครูฟังชัดๆโดยเฉพาะเรื่องน้ำเสียงยี่สิบคะแนนเนี่ยอาจารย์ต้องดูชัดๆแต่โชคดีนะวันนี้เขามีมอนิเตอร์ให้ ขอบคุณการจัดงานที่พร้อมทุกอย่างของเดอะมอลล์โคราชนะครับปรบมือให้เดอะมอลล์โคราชหน่อย เป็นเวทีที่สมบูรณ์มากแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะให้ เด็กๆทุกคนมา ประลองยุทธมาถ่ายทอดมา โชว์ฝีมือ เวทีดีไฟแสงเสียงดีฮอลล์ดีเครื่องเสียงดีทุกอย่างพร้อมแล้วฉะนั้นวงต่อไปเตรียมตัวให้ดีนะครับขอให้โชคดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์เรืองยศนะคะ
คุณนะครับ
ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ
เอาล่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทีมแรกนะครับได้ลงจากเวทีพักผ่อนได้เลยนะครับน้องๆจากโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลสระบุรี
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะ ผ่านไปแล้วสำหรับโรงเรียนแรกนะคะ ทีมแรกของเราค่ะ